สวัสดีค่ะสำหรับลูกๆนะคะ ที่มีของใกล้ตัวนะคะ โดยเฉพาะนี่ค่ะ ของเล่นยอดฮิตของเด็กเลยนะคะ ก็คือลูกโป่ง ปกติก็แค่เป่าแล้วก็โยนนะคะอ่าแล้วก็เล่นตามภาษาเหมือนเล่นลูกบอล แต่น้องมิกกี้ค่ะนำมาต่อยอดอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ กล่องนมค่ะนะคะ แล้วทำยังไงคะ
มันทำลูกโป่ง
โอ้โหกล่องนมมาทำลูกโป่งเอากล่องนมนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะ กล่องนมใส่หนังยาง แล้วยังไง ก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะก้านลูกโป่งนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วทำไมน้องมิกกี้ถึงใช้กล่องนม เรื่องของเรื่องก็คือว่าอ่ามันมีที่มาค่ะ พอเอาลูกโป่งใส่ก้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็หาที่ตั้ง แล้วบังเอิญที่ตั้งอ่ะมามินอ่าค่อนข้างจะเบาทำให้อ่าแกนลูกโป่งเนี่ยลังลูกโป่งครับลูก
ใส่รองเท้า
ตามจะลูกครับลูก ทีนี้ปุ๊บก็ทำให้ล้มค่ะ เห็นไหมคะ พอล้มปุ๊บก็เกิดความหงุดหงิดค่ะแม่โก้ก็คิดว่าเออเราก็บอกลูกพยายามอธิบายนะคะ ค่อนข้างจะเข้าใจแล้วบอกลูกว่ามันเบา แล้วอะไรล่ะที่หนักแล้วถ่วงน้ำหนักได้นะคะ ตรงนี้ลูกอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ค่อยๆสอนไปนะคะ ก็คือกล่องนมนะคะ ก็เลยค่ะ ชวนกันประดิษฐ์ของเล่นเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เป็นที่ตั้งลูกโป่งได้ค่ะแน่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะลองต่อยอดดูนะคะของเล่นนะคะ ใกล้ๆตัวไม่เฉพาะไม่จำเป็นเฉพาะลูกโป่งนะคะ ของเล่นอื่นๆก็ได้นะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกเข้ามาดูเลยค่ะ ในเพจของเมโก้นะคะเพจอะไรครับลูกเพจอะไรครับมิกกี้โฮมค่ะมิกกี้อะไรครับลูก
มิกกี้โฮม
อืมมิกกี้โฮมค่ะนะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับลูกขอเกี่ยวกับการพาลูกเล่นนะคะ การจีบลูกให้ติดนะคะ ลองเข้ามาดูนะคะ มีประโยชน์จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ